สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Arthur Master Gaming นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Potion Craft นะครับพอดีมีการอัปเดตมาใหม่เมื่อ 7 ธันวาคมนะครับ ในเวอร์ชัน 2.0 นั่นเองนะครับผมที่เป็นเวอร์ชันที่ผมรอคอยมานานว่าจะมีการอัปเดตอะไรบ้างเดี๋ยวเขาจะบอกข้อมูลอะไรกับเราบ้างนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีการอัปเดตในส่วนต้องมนนะครับ มีการรดน้ำต้นไม้ได้นะครับ มีการเจริญเติบโตแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าในตัวเกมเนี่ย feed มาให้ยังไง แล้วก็ในส่วนที่2นี่ก็คือมีการอัปเดตของ perk นะครับ แต่ผมไม่ทราบว่า perk นี่มีการรีหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมีการรีเนี่ยเราไปทำความเข้าใจกันว่า แต่ละ perk เนี่ยสีเขียวสีน้ำเงิน สีส้มเนี่ยมีความสามารถอะไรที่มันแปลกใหม่ไปจาก perk เก่าๆที่เราเคยอัปเดตกันไปนะครับ ในส่วนที่3เนี่ยก็จะเป็นการตกแต่งร้านนะครับ มีการวางขวดวางแก้ววางอัญมณีตามนี้เลย ในส่วนที่4เนี่ยก็จะมีการเลือกนะครับในระดับของโหมดที่เราจะเล่นนะก็มีตั้งแต่นักสำรวจคลาสสิกปรมาจารย์แล้วก็ทรมานก็มีประมาณนี้ ส่วนที่5เนี่ยก็จะเป็นตัวน้ำยาอัปเดตมาใหม่นะครับไอ้ตรงนี้ผมยังไม่ค่อย get feel แต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมว่ามันทำยังไงแล้วก็มันอัปเดตมายังไงนะฮะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยมีการเพิ่มของตัวละครของ NPC นะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยมีนักรบนะฮะมีพ่อมดมาบ้างนะครับแล้วก็มีชาวบ้านแต่เริ่มมีนักประดาน้ำและยุคนั้นมีนะพวกหาของเก่าอะไรเงี้ยมีแล้วก็มีพวกสัตว์กลายพันธุ์น่ะนักฆ่าอะไรเงี้ยก็เริ่มเพิ่ม NPC ขึ้นมาเยอะพอสมควร ตัวเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมใน Potion Craft นะครับเวอร์ชัน 2.0 กันเลยในตัวเกมนะครับไปโอเคนะครับเข้ามาในหน้าหลักของตัวเกมนั้นทุกคนถ้าเรากดเริ่มใหม่ก็อาจจะมีโหมดให้เลือกหรือเปล่าเหมือนที่เราดูเมื่อกี้นะฮะแต่ว่าผมขอเล่นต่อแล้วกันเพื่อที่จะดูว่าถ้าเราเล่นต่อเนี่ยมันจะบอกอะไรเราบ้างนะฮะคือเสียดาย100 วันอะนี่ไงขึ้นมาแล้วนะครับที่ได้เกริ่นไปตอนแรกเลยนะครับก็แผนผังใหม่โครงสร้างความยากอีกมากมายอะไรประมาณนี้มีอัพ perk ใหม่มีตกแต่งร้านนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปทำความเข้าใจกันในตัวเกมเลยในที่นอนตรงนี้ก็เหมือนว่าจะมีอะไรหายไปหรือเปล่าแต่ว่าก็ลองดูตรงนี้เราอันนี้ใช่ไหมโหมดสร้างใหม่เฮ้ยเอาเรื่องว่ะแล้วสร้างอะไรอ่ะอุปกรณ์อันนี้ปะของตกแต่งนี่ไงเฟอร์นิเจอร์และสวนแต่เราไม่มีเลยแสดงว่าเราต้องไปซื้อจากพ่อค้าก่อนได้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของน้ำยาแล้วกันเดี๋ยวไล่มาเป็นแถบๆเลยนะมันมีอัปเดตอะไรตรงไหนยังไงนะฮะผลิตสักอันหนึ่งนะครับมาดูในสมุดแล้วกันนะครับอ๋อนี่ไงมีการเพิ่มของการปรุงยาทีเดียว5ขวดแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนฟอนต์ให้สวยงามมากขึ้นนะครับถ้าเรากดตรงนี้ก็จะได้5ขวดเลยโอเคเดี๋ยวเราลองผลิตดูนะแต่มันจะอัพน้ำยาได้ยังไงครับอัพน้ำยายังไงเอ่ยหรือว่าเราต้อง craft ไปไกลๆก่อน ไม่น่าใช่นะ ก็ยังเป็นปกติอยู่นะทุกคน แต่เดี๋ยวผมลองผสมน้ำยาดูนะฮะ น่าจะอยู่ที่โหมดนะครับให้เราเลือกโหมดเล่นอะไรประมาณนี้แล้วในหน้าต่างตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับขวดยังเหมือนเดิมโลโก้ยังเหมือนเดิมตรงนี้มีเพิ่มมามีเพิ่มไอคอนมาในส่วนของสีขวดก็ปกตินะครับสีโลโก้ปกติในส่วนของตัวน้ำแล้วก็น้ำมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับมันในส่วนของสวนต้องมนนี่คือการรดน้ำนะครับความเร็วในการเติบโต1วันนะครับก็เท่ากับว่าเราต้องรดน้ำ1ครั้งโต1วันประมาณนี้ อันนี้เก็บได้ปกติ ไหนลองรดน้ำสิ อ่ะรดน้ำแล้วแล้วยังไงต่อ 3/5 2/5 รดน้ำแล้ว ก็อาจจะรดน้ำ1ครั้งแล้วก็โต1วันนะครับคือเร่งการเติบโตให้มันแล้วก็มาเป็นสต็อกเราต่อไปนั่นเองก็อาจจะทำให้วัตถุดิบหรือว่าพวกพืชพันธุ์พวกนี้เยอะขึ้นเก็บได้มากขึ้นประมาณนี้แต่ว่ามีตรงนี้ครับในส่วนนี้ยังไม่ได้พร้อมใช้งานก็ต้องรอเวอร์ชันถัดไปว่าข้างล่างเนี่ยมันจะมีอะไรต่อไปโอเคแล้วเราไปดูในส่วนของ iron tank ของผมนะครับที่ผมเรียกนะฮะก็จะเป็นตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่ได้แปลกใหม่อะไรตรงไหนนะครับสำหรับ iron tank ของผมการตกแต่งให้มีต้นไม้ด้วยพ่อค้าก็ยังไม่มาขายนี้ให้ผมเลย <laughs> แล้วเมื่อไหร่ผมจะผลิตตรงนี้ได้วะนะโอเคเดี๋ยวมาดูของลูกค้าบ้างดีกว่าอ๋อนี่ไงอัญมณีครับทุกคนมันเรืองแสงแล้วโอ้ดูแล้วน่าเล่นขึ้นนะฮะดูดิมีการเรืองแสงของพวกคริสตัลอะไรพวกนี้ที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยดีอันนี้ดีมันทำให้มี texture แล้วก็ทำให้เกมน่าสนใจยิ่งขึ้น เอ๊ะทำไมผมต่อรองแล้วเงินมันไม่ขึ้นวะ จริงๆมันต้องได้เยอะกว่านี้ด้วยวะ อะไรนะ เดี๋ยวนะทำไมผมต่อรองแล้วมันได้น้อยๆจังเลยอ๋อคือ perk ของเรานี่มันโละหมดเลยอันนี้คือหน้าพรสวรรค์นะครับหน้าเลเวลของเรานั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ผมอัพไปเมื่อเวอร์ชันที่แล้วเนี่ย57 ครั้งตอนนี้มันโละหมดเลยนะครับต้องมาทำความเข้าใจใหม่ถึงว่าแหละต่อรองยังไงได้แค่6เหรียญเองโอเคก็ในส่วนของฝั่งสีส้มเนี่ยก็จะเป็นการค้าฝั่งสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นพวกทำสวนในส่วนของฝั่งสีฟ้านี่จะเป็นสูตรน้ำยามาทำความเข้าใจกันเลยผมจะอัพได้ถึง57อันหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูนะครับว่ารู้ว่า perk ผมเนี่ยจะอัพได้ทั้งหมดหรือเปล่านะครับเห็นว่ามีกุญแจตรงนี้ด้วยในฝั่งของการค้าก่อนแล้วกันเสน่ห์ดึงดูดนะครับความสูญเสียความนิยมลดลง1ต่อรองกับลูกค้าอาจจะทำให้สูญเสียแค่1ก็ได้นะการขายนะครับขายเพิ่มขึ้น 5% ซื้อลดลงนะครับ 2.5 อันนี้อัพไปเลยอันนี้ก็จะเป็นแม่กุญแจนะครับต้องอัพถึง5ครั้งเหรอ5 9 12 20อู้มีความยากในการอัพ perk มากขึ้นนะครับไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นท่านได้เรียนรู้วิธีจูงใจผู้มาเยือนได้ดีขึ้นนะครับก็เดี๋ยวลองอัพไปนี่ถึง5แล้วกันโอเคเราได้มาราคาขายเพิ่มขึ้นที่ 15% นะครับราคาซื้อลดลง 12.5% นะครับ อันนี้ก็จะปลดล็อกแล้วนะครับ การต่อรองที่สมบูรณ์แบบ เป็นเรื่องการต่อรองนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการต่อรองที่ไม่เร่งรีบก็คือจะสามารถที่จะต่อรองได้มากขึ้น ได้ราคาเพิ่มขึ้น อันนี้น่าสนใจ อันนี้ก็การต่อรองในข้อที่ซับซ้อน เราต่อรองสำเร็จก็คือเราจะได้ความนิยมเพิ่มนะครับ แต่ถ้าไม่สำเร็จก็คืออาจจะลดลง ขายน้ำยาให้พ่อค้า อันนี้เราไม่ค่อยเท่าไหร่ไหนลองอัพถึง 8 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความนิยมเพิ่ม 1 แต้มนะครับ เมื่อขายน้ำยาเลเวล 2 ขึ้นไปให้ผู้มาเยือน อันนี้ดี เพราะว่าไอตัวที่เป็นน้ำยาวิ่งไวหรือน้ำยาเพิ่มเกราะเนี่ยเราเลเวลสูงอยู่แล้ว ดีกว่าเวอร์ชันเก่า เวอร์ชันเก่าเนี่ยเพิ่มน้อย ผมเล่นแทบตาย <laughs> ได้แค่ 284 โอ้สุดยอด น้ำยาที่ดีที่สุดนะครับ เมื่อขายเลเวล 3 ให้ผู้มาเยือน อันนี้เป็นกลุ่มของความนิยมนะฮะ ราคาน้ำยาจะเพิ่มขึ้น 1% ต่อผู้มาเยือนแต่ละคนนะครับโอ้ยนี่น่าสนใจ เจ้าแห่งการโฆษณานะครับ เพิ่มจำนวนผู้มาเยือนนะครับ แต่ว่าถ้าเราเพิ่มไปแล้วเราก็ต้องคำนึงถึงวัตถุดิบด้วยนะ ก็เหลืออยู่ 39 แล้ว แล้วมีการ reset พรสวรรค์ 1,800 ตาม perk ที่เราอัพด้วย ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราจะเน้นหนักไปทางนี้ได้ไหมวะ เดี๋ยวนะ อันนี้ซื้อน้ำยาแพงขึ้น 1% เนาะน่าสนใจ เอาสัก 9 แล้วกัน เอาเปิดตรงนี้หน่อยนะครับ พ่อค้ามีทองคำเพิ่มขึ้น 2 เท่าในช่วงแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโอกาสได้รับส่วนลด อันนี้ดีนะ เราจะได้มีวัตถุดิบเยอะขึ้นนะครับ อ่ะ ตรงนี้เอาเลย ตรงนี้เอาเลย อันนี้ก็ดีว่ะ แต่นี้อัพแบบไม่มีวันจบสิ้นนะดูดิ0ถึง Affinity อะครับทุกคน ก็คือมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะทุกครับซื้อน้ำยาแพงขึ้นได้ 5% ทุกคน เอ้ย น่าสนใจว่ะ มันก็เอานี่ไปเลย ก็นี่บวกอีก 5 ไปเลย เหลือ 15 โอ้ยตายแล้ว perk ผมเอาแค่นี้กันฝั่งนู้นนะฮะ โอกาสที่จะเก็บเกี่ยวเพิ่มขึ้นนะครับ วัตถุดิบเราก็จะเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้มั้ง ก็ดีนะครับ อัพไปก่อนนะครับ ไอ้ส่วนนี้ก็จะเป็น อ๋อ โอกาสเก็บเกี่ยวเพิ่มขึ้น ทำให้สามารถใช้น้ำยาเติบโตเป็นปุ๋ย ให้สมุนไพรและเห็ดในสวนต้องมนได้ เราใช้น้ำยาเรากับสวนต้องมนได้หรอ ได้วันละครั้งเท่านั้น เดี๋ยวลองดูนะ อันนี้ลองดูเลย กดเพื่อใช้แต้มพรสวรรค์1แต้มและเรียนรู้พรสวรรค์นี้ มีการขายเมล็ดพันธุ์เพื่อเอามาปลูกนั่นเอง ดีนะ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเรารอให้เขามาขายเนี่ยนานมากเลยนะฮะสำหรับเวอร์ชันก่อนๆที่ผมเล่นมานะ เฮ้ยเหลือ 12 แล้ว เราเน้นหนักไปทาง เงินทองนะ ในความเร็วในการเติบโตอันนี้ผมเอานะครับ การเติบโตนะฝั่งเนี้ยก็มีให้เราเลือกอัพได้เยอะมากเลย 57 perk 57 ขั้นของผมยังไม่พอให้อัพเดี๋ยวมาดูตรงนี้ดีกว่านะครับ ปริมาณส่วนผสมที่ใช้ลดลง อันนี้สำคัญ การฝึกฝนปรุงยาทำการ craft ยานะฮะ โบนัสเพิ่มขึ้น 10% นะครับ ในส่วนนี้ก็ได้รับส่วนผสมที่ใช้ไปคืน 25% ถ้าเกิดเราผสมยาผิดอย่างเงี้ยจะได้รับคืนมาประมาณนี้นะฮะ ผลิตเกลือได้มากขึ้น เกลือเนี่ยน่าจะต้องอยู่ใน iron tank ไม่ไอ้นี่เท่าไหร่นะฮะ อันนี้เพิ่มรัศมีแค่นี้นะครับ โอกาสที่จะกลายเป็นโบนัสทองคำฝั่ง craft น้ำยา โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ เหลือ 5 แล้วนะ เหลือ 5 ก็อัดพวกพืชพันธุ์หน่อยดีกว่า โอเค แล้วผมก็จะเพิ่มอันนี้อีกหนึ่งโอเค ประมาณนี้นะครับ ก็คือเราเน้นหนักไปที่การขายนะครับ เพื่อเอาเงินมาเก็บไว้เพื่อไปซื้อวัตถุดิบเป็นหลักก่อน แล้วก็ค่อยมา อัพในส่วนที่2ก็คือการเพาะพันธุ์นะครับ เพราะว่าพ่อค้าเนี่ยจะขายเราก่อนแล้วเรามีทุนอยู่แล้วอะแล้วก็ในส่วนของ iron tank นี้ไว้ก่อนเลย เพราะว่าพ่อค้ายังไม่ได้เอา iron tank มาขายผมเลยไอตัวนั้นนะนี่มัน104วันแล้วนะ โอเค ในส่วนนี้ ของเลเวลก็ประมาณนี้นะครับ ก็น่าสนใจแล้วก็รู้สึกว่ามันมีอะไรให้ทำต่อ แล้วก็มีอะไรให้เราแบบเล่นเป็นสไตล์เน้นไปทางนี้เน้นไปทางนู้นของผมจะเน้นไปทางเงินทองตอนนี้นะฮะแล้วแต่สไตล์คนที่จะเอาไปปรับใช้นะจ๊ะก็หน้าร้านและอ่ะอันนี้เราจบสนทนาไปก่อนนะครับนี่ไงทุกคนที่ผมบอกในคลิปที่แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะครับหรือว่ายังไม่ได้ไปรับชมนะครับกลับไปชมได้ย้อนหลังได้นะครับนี่คือการแบนลูกค้านะถ้าเรากดแบนไปลูกค้าคนนี้จะไม่มาที่ร้านเราเลยนะฮะทำไงฮะให้เราจบสนทนาไปก่อนเลยต้องการเขาอยู่นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวให้เขามาใหม่ทีหลัง ไหนดูซิต้องการแข็งดังหิน ผลิตน้ำยาได้เลยน้ำยายังเหมือนเดิมไหนดูการต่อรองซิ บวกมา292พระเจ้าขวดเดียวขายได้เป็นพันข้าต้องการกลับไปคืนดีกับคนสำคัญของข้านะโอเคเอา น้ำยาเสน่ห์ไปแล้วกันนะครับ รับรองครับเจ๊จะมีเสน่ห์อย่างมากเลยก็คือแบบเขาจะหลงเจ๊แบบ โง่หัวไปขึ้นรักกูหลงกูอะไรประมาณนี้1,000โอ้โหบ้าไปแล้วอันนี้ก็เป็นของแม่ค้านี่ไง ลดลงเห็นไหมขายถูกลง อันนี้อะไรก็ไม่รู้อันนี้ยากมากไม่ค่อยได้ใช้อันนี้ก็ เอาสัก5อะไรกันลบไป141บาทจ่ายแค่174เหรียญนั่นเอง เราอัพไปเลยไหนดูซิว่าถ้าเราต่อรองอ่ะค่าความนิยมมันจะขึ้นขนาดไหนนะฮะ เฮ้ยบวก5มากกว่าคราวที่แล้วอีกทุกคนใครเอาไปเล่นตามเอาเซตนี้เลยนะโอ้โหมา302แล้วเซตนี้ดีจริงหายตัวนี้ทำยากนะเจ๊ผมต้อง ต่อราคาแล้วแหละ เสียงลง กดผิดหมดเลย เจ๊โอ้โหได้มาแล้ว1,200ครับตอนนี้ผ่อนคลายได้เหรอยานอนหลับไหม On the water เอ้านักปรุงยาถ้ามีสิ่งใดพอจะช่วยให้ข้าผ่อนคลายได้บ้างก็นี่ไงนอนหลับอย่าบอกนะ ว่า เจ๊เป็นคนอย่างนี้เหรอครับเจ๊เป็นคนอย่างนี้เหรอโอ้โหโอเคอะโอเคไปผ่อนคลายนะเจ๊ขายทีละพันน่ะไม่รวยก็บ้าแล้วทุกคนโอเคจบแล้วนะครับแต่ว่าพ่อค้าคนอื่นเรายังไม่เจอนะว่าพ่อค้าที่จะมาขายอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยให้เราเนี่ยมาเมื่อไหร่อ่ะวันรุ่งขึ้นแล้วนะตอนนี้โตแล้วเราเก็บแล้วปึ๊บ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 โอเคเราลดน้ำหน่อยไหนลองดูน้ำยาดิ เราใช้ได้ปะ อ๋อใช้แค่บางอันเดี๋ยวนะผมลองผลิตอีกอันหนึ่งอ่ะผมลองผลิตมานะครับ อ๋อใช้ได้นี่ไงทุกคน เอาสัก5ขวด นี่ นะครับเราใช้มันเติบโตอย่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับเวอร์ชัน 2.0 เวอร์ชันนี่นะฮะเราเก็บได้เลยนะครับสามารถที่จะผลิตแล้วก็มาเร่งการเจริญเติบโตได้เลยก็ดีนะนี่ไงพ่อค้ามาแล้วพ่อค้ามีอะไรให้ผมซื้อไหมฮะนอกจาก พวกแบบคริสตัลอะไรพวกเนี้ย ไม่มีของอะไรให้ซื้อเลย ของตกแต่ง เดี๋ยวผมหาพ่อค้าคนต่อไปดีกว่านะฮะ มาแล้วพ่อค้าคนนี้ดูหน่อยสิไม่เห็นมีเลยอ่ะ ไม่มีเลยอ่ะของตกแต่งอ่ะ โอ้ my god ต้องไปซื้อกับใครเนี่ยของตกแต่ง นี่ครับเราเจอแล้วครับพ่อค้าคนใหม่มาแล้วทุกคนโอ้นี่คือเจ้าของร้านใหม่ตัวเป็นๆสวัสดีท่านนักเล่นแร่แปรธาตุใหม่ใช่ไหมงั้นท่านก็คงปลูกวัตถุดิบในสวนด้วยสินะแล้วก็คงต้องการเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าบ้างใช่ไหมท่านเป็นใครเราถามข้าคือดูอิดอาศัยอยู่ลึกในป่าแห่งนี้แต่ก็ออกมาพบปะกับผู้คนบ้างเป็นครั้งคราวข้าขายเมล็ดพันธุ์ของพืชและสมุนไพรหลายชนิดแล้วก็อาจจะหาเมล็ดพันธุ์ที่เหมาะกับนักเล่นแร่แปรธาตุอย่างท่านหากท่านสนใจว่าพุ่มไม้ที่ท่านปลูกเองเนี่ยกินแล้วกรอบอร่อยกว่าอะไรวะฮะเดี๋ยวนะพวกเขาว่าพุ่มไม้ที่ท่านปลูกเองเนี่ยกินแล้วอร่อยกรอบกว่า โอเคก็คือเป็นพ่อค้าที่อยู่ในป่าลึกนั่นเองนะฮะมาดูสินค้าหน่อยนี่ไงเมล็ดพันธุ์ทุกคนซื้อ1 1 1 1ซื้อหมดเลยวัวรดน้ำเรามีแล้วนี่เดี๋ยวเราซื้อไปอีกเหรอเราต้องรอถึงเมื่อไหร่อ่ะถึงจะมาอีกรอบนึงอ่ะประมาณ2วันอย่างนี้เหรอมาบ่อยๆนะลุงโอเคหมดแล้วนะวันนี้หรือว่าพวกนี้มันต้องปลูกต้นไม้วะ อ๋อมันมีพื้นที่จำกัดในการปลูกด้วยทุกคนเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับปลูกได้แต่ว่ามีพื้นที่จำกัดนะอันนี้คืออะไรอ่ะหมูรดน้ำ2อันเหรอเอามาทำไมเนี่ย วางไว้ตรงนี้แหละฮะแต่ลองดูอีกวันหนึ่งครับมาดูกันอีกวันหนึ่งนะครับอันนี้ก็เก็บ ก็คือปลูกแล้วมันก็จะอยู่เลยเหรออย่างนี้เราจะปลูกต้นอื่นก็ไม่ได้แล้วดิจะโละยังไงอ่ะอ๋อนี่ไงอ๋อต้องเรียนรู้ในส่วนนี้ก่อนเดี๋ยวนะนี่ไงใช่ไหมผู้สมุนไพรท่านได้ความสามารถในการเพาะปลูกอ๋อคือบางอย่างเราก็ทำไม่ได้ต้องเรียนรู้ด้วยมีปลูกพืชใต้น้ำโอเคเดี๋ยวเราไปดูพ่อค้าดีกว่าอ่ะพ่อค้ามาแล้วคนนี้อันนี้ขายมันกระดาษมนตายเกี้ยวแต่ก็ไม่มีอะไรอ่ะเดี๋ยวผมหาพ่อค้าอีกรอบหนึ่งนะครับเจ๊คนนี้มาใหม่เอาแหละสวัสดีจ้าที่รักข้าไม่คิดเลยว่านักปัญญาคนใหม่เราจะน่ารักสักขนาดนี้เจ๊อย่าชมผมข้าคือมารดาเวิร์กและข้าเป็นเจ้าของสถานบันเทิงที่ดีที่สุดในเมืองนี้ข้าหวังว่าเราจะได้เป็นเพื่อนกันนะเอาแหละเจ้าช่วยปรุงยาให้ข้าได้ไหมหนึ่งในพนักงานที่ดีที่สุดของข้าทั้งน้อยทั้งเหนื่อยล้าน้อยอะไรวะและป่วยหนักมากอ่ะนี่ไงนี่คืออะไรเธอทำโอ้ที่รักเขาว่ากันว่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นลองแวะมาเยี่ยมเราบ้างสิข้ารับรองเลยว่าการได้เห็นรุ่งอรุณพร้อมกับเหล่าสาวๆของข้านั้นดีงามมากกว่าวัตถุดิบคล้ายๆสถานบันเทิงอะไรประมาณนี้หรือเปล่าโอเคไว้ผมจะไปนะเจ๊ขอต่อรองก่อน ชุดเจเว็บวับมากเลยอะ ผมกดผิดกดถูกไปหมดแล้วเนี่ยอ๋อติดลบด้วยกูโอเคสวัสดีนักเล่นแร่แปรธาตุครับเพิ่งมาถึงดินแดนแห่งนี้และได้ยินว่าที่นี่มีทะเลสาบสิ่งมีชีวิตลึกลับมากมายในฐานะนักดำน้ำมือโปรนะฮะข้าไม่อาจปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไปได้ที่นี่ต้องมีปลารสเลือดคือมันดำน้ำหาของจับปลาอะไรประมาณนี้ช่วยข้าเคลื่อนไหวใต้น้ำต้องการยานะครับคล่องแคล่วสูตรนี้ได้ไหม แต่ว่าเดี๋ยวขอถามก่อนใช่แล้วข้าคือนักดำน้ำมืออาชีพบ่นว่าช่วงนี้ข้าต้องทำทุกอย่างเองแทนที่จะดำน้ำช่างเถอะข้าสามารถดำน้ำได้โดยใช้ชุดดำน้ำและหายใจโดยใช้แท้งพิเศษคู่หนึ่งซึ่งข้าใช้ทองคำจำนวนมหาศาลในการอัปเกรดมันแต่มันก็คุ้มค่ามากเลยนะเจ้าได้พบสิ่งที่น่าสนใจมากมายของอร่อยที่อยู่ใต้น้ำคือไปกินใต้น้ำเหรอหรืออะไรเงี้ยตัวละครนี้เป็นนักดำน้ำแล้วก็หาของหาปลาอะไรเงี้ย โอเคยินดีที่ได้รู้จักนะครับเจ๊มีอะไรขายผมไหมเนี่ยไม่ต่อรองอะเอาเลย นะฮะเหลือๆแล้วตัวนี้จะ 50,000 แล้วอันนี้ก็คนใหม่เหมือนกันนะครับสวัสดียามบ่ายนะท่านนักปรุงยาข้าเพิ่งไปที่ร้านเหล้ามาเมื่อไม่นานมานี้และพวกเขาเองเอาสเต็กให้ข้าทานซึ่งทำให้ข้ารู้สึกไม่ค่อยสบายปรากฏว่าพวกเขานั้นย่างสเต็กกับกระเทียมนี่สิอ๋อเป็นแวมไพร์แต่ข้าก็ไม่ค่อยถูกกับกระเทียมซะด้วยแต่ก็ดูเหมือนว่าข้าจะอาการไม่ดีเลยนะครับบางทีเจ้าน่าจะมีน้ำยาที่ช่วยรักษาข้าได้แพ้กระเทียมใช่มันน่าจะเป็นภูมิแพ้หรืออะไรประมาณนั้นแหละหรือมันอาจจะเป็นการปวดท้องอะไรก็ได้คือคนนี้เป็นแวมไพร์นั่นเองนะฮะ ขอให้หายนะเลยจะไปกินเลือดใครมั่วซั่วอีกอะ เอานี่แม่ค้าคนใหม่เป็นแม่มดเหรอฮะสวัสดีท่านนักปรุงยาข้าได้ยินมาจากพ่อเฒ่าของข้าว่าท่านปรุงยาน้ำยาได้สารพัดชนิดที่นี่แถมข้ายังได้เห็นอีกว่าท่านมีส่วนผสมเป็นของตัวเองด้วยและนั่นเป็นเรื่องที่ข้าช่วยท่านได้นะท่านสามารถปลูกพวกมันไว้ในสวนแล้วเพาะเห็ดเองที่บ้านของท่านได้ในไม่กี่วันเพียงแค่อย่าลืมรดน้ำให้พวกมันก็พออ๋อแสดงว่าสวนพวกนี้ถ้าเราลืมรดน้ำคือเหี่ยวเฉาตายอย่างนี้แน่เลยครับอ๋อโอเคละรู้แล้วว่าต้องทำไงอ่ะฮะถ้าเป็นใคร ผู้คนในท้องถิ่นต่างเรียกข้าว่าแม่มดเห็ดหัวเราะเสียงแหลม <coughs> ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่เพราะเห็ดเป็นชีวิตและความสุขของข้าตาเฒ่าที่เป็นสามีของข้าก็ชอบเห็ดเหมือนกันแต่เขาชอบเก็บเห็ดในป่าในขณะที่ข้าชอบปลูกเองที่บ้านอ๋อก็คือตาเฒ่าที่มาขายเราสีเขียวๆลุงลังลุงลังคนเมื่อวานนะฮะก็คือเป็นแฟนของคุณยายเหรอโอ้โอเคยายก็ <laughs> ซื้อแก้วเหรอบัวรดน้ำหรือว่าน้ำนี่มันมีวันหมดวะก็นี่เก็บสะสมไปก่อนแล้วกันผมเหมาหมดเลย ยายขอบคุณนะโอเคหมดแล้ววันนี้ก็ได้เจอกับอะไรแปลกๆนะฮะโอ้มันก็โตขึ้นอย่างนี้เลยนะ แต่ถ้าเราไม่รดน้ำมันก็คือมันก็ตายเหมือนกันนะฮะ มันก็ตายเหมือนกันก็แสดงว่ามันปลูกแล้วอยู่ยาวเลยแต่ถ้าเกิดเราลืมรดน้ำวันหนึ่งก็ตายแล้วก็ต้องไปซื้อปลูกใหม่ประมาณนี้นี่ไงแม่ค้าอีกคนนึงวันนี้เราหนำๆว่ะทุกคนเราเจอกันหลายแม่ค้าแล้วโอ้สวัสดีท่านอยู่ที่นี่มานานหรือยังข้าไม่เคยเจอท่านที่นี่มาก่อนเลยช่างเถอะตอนนี้เรารู้จักกันแล้วท่านขายน้ำยาอยู่ที่นี่นั่นสินะเอาแหละข้าต้องการน้ำยาเมื่อไหร่ข้าจะแวะมาหาท่านทันทีเลยฉุกคิดชั่วครู่แล้วดูเหมือนว่าจะจำอะไรบางอย่างได้นะครับโอ้ใช่แล้วข้าขายของหลายอย่างเลยนะสนใจดูไหมล่ะถ้าไม่สนก็ไม่เป็นไรนะแต่โดยทั่วไปแล้วอ่ะข้ามักจะขายของให้กับชาวบ้านทุกชนิดเลยจะชามกาต้มน้ำแจกันโอ้ที่นี่ขายแบบพวกของตกแต่งได้เลยเนี่ยดูซิโอ้โหรอมานานเจ๊ผมรอเจ๊มา3วัน ผมซื้อแบบเดี๋ยวบัวรดน้ำอีกแล้วเหรอซื้อแจกันถ้วยนะครับกาน้ำชานะครับเหยือกนะครับอันนี้ก็เป็นแก้วนะครับไม่ต่อรองแล้วกันโอ้วันนี้เรามาเจอแก้วนะครับสำหรับ NPC ตัวใหม่นะครับสวัสดีท่านเป็นผู้อยู่อาศัยใหม่งั้นหรือข้าแค่กำลังรอดูว่าพวกเขาจะจัดการกับที่รกร้างแห่งนี้อย่างไรแต่ก็ดูเหมือนว่าท่านจะจัดการเรื่องต่างๆเรียบร้อยแล้วนะทำได้ดีมากหากท่านอยากให้ข้าช่วยสร้างหรือทำอะไรบนที่ดินของท่านแล้วก็บอกมาได้เลยนะแถมข้ายังมีเฟอร์นิเจอร์ทำเองขายด้วยนะสนใจไหมล่ะ ท่านเป็นใครเนี่ยนี่ไงทุกคนโอ้โหรอมานานการขยายส่วนบ่อน้ำตรงนี้หรอไม่ต้องรออัปเดตเวอร์ชันเลยหรอแจ๋วกันเลยทีเดียวอันนี้ชั้นวางไม้นะครับ3อัน2อันกว้าง50เก้าอี้โต๊ะเหมาเลยนะครับ 2,000 เฮ้ยราคาถูกอยู่นะแต่เราอัพ perk การต่อรองมาแล้วด้วยโอเค อ้าวโหลดเลยคราวนี้เกมโหลดกันเลยทีเดียวโอเค จบแล้วนะครับวันนี้เราเจอพ่อค้าทั้งหมดแล้วนะที่อัปเดตมาในเวอร์ชัน 2.0 นะโอเคเดี๋ยวเราตกแต่งก่อนนะทุกคน โอเคครับทุกคนผมก็จัดพ็อปหรือว่าจัด background ของตัวบ้านเราสำเร็จแล้วนะก็ประมาณนี้นะในห้องนอนก็เอาประมาณนี้มีโต๊ะมีปฏิทินนะครับในส่วนตรงนี้ก็ต้นไม้นี่ก็รดน้ำเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับกดมาขวาอีกทีนึงเนี่ยหลังจากที่เราซื้อจากพี่งวงกระทิงเรามีตรงนี้ครับคือเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกในน้ำหรือว่าขยายตรงฝั่งของสวนหลังบ้านเราได้นะแล้วก็เมล็ดพันธุ์แต่ละเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราต้องดูนะครับว่ามันปลูกในไหนปลูกในน้ำปลูกบนต้นไม้ปลูกอะไรเงี้ยเราไม่สามารถที่จะปลูกบนที่เดียวกันได้หมดเลยนะครับคือเกมนี้ก็ต้องพัฒนาต่อไปในเรื่องของโซนข้างล่างและก็ขยายในส่วนของสวนหลังบ้านนะครับให้มันปลูกต้นไม้ปลูกอะไรได้เยอะขึ้นเนี่ยพวกเนี้ยเอามาแปะตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการรดน้ำมันเพราะว่ามันเป็นพวกเห็ดเนาะพวกนี้ก็จะอยู่บนต้นไม้นะครับโอเคผมเข้าใจละนี่ไงนะฮะรอมันโตแล้วก็ข้างล่างนี้ผมก็ยังไม่ได้ดีไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ในส่วนนี้ก็จัดแล้วนะเอาเลยครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Potion Craft 2.0 เวอร์ชันนี้นะครับ ก็มีอะไรที่น่าสนใจพอสมควรเลยนะ ส่วนนี้ผมว่าผมยังรีวิวไม่ครบยังขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับใครที่รับชมอยู่ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ เป็นกำลังใจที่ดีกันตลอดไปนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของ Arthur Master Gaming แล้วนะจ๊ะโอเคครับไว้เจอกันครั้งหน้าครับ See you again นะครับบ๊ายบาย